แวะตัวนี้หน่อยนะฮะ ตัวนี้เป็นรถขุดขนาดใหญ่นะฮะนะฮะ รถขุดขนาดใหญ่เลยนะฮะใหญ่ขนาดไหนนะฮะก็เป็นขนาด สี่สิบ ตันนะฮะ รุ่นอ่า นี่เลย เอ็กซ์ อี สี่ร้อย ดี เค นะครับนะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูตัวนี้กันดีกว่านะฮะ นะครับ นี่นะอ่ะเดี๋ยวดูภาพภาพภาพรวมก่อนนะ เดินมาดงนี้แล้วเดี๋ยวแวะตัวใหญ่ก่อนนะฮะ ตัวรถขุดขนาด สี่สิบ ตันนะฮะ ไปไงดีอ่ะไปอย่างนี้แล้วกันขอลอดหน่อยขอลอดหน่อย อ่านะครับ อ่าดูปั๊มก่อนเลยนะดูปั๊มก่อนเลยนะฮะเนื่องจากมาฝาข้างแล้วนะฮะ โอ้โหนี่คือระดับระดับที่เปิดนะระดับเหนือหัวเลยนะเป็นรถรถที่สูงมากนะฮะ แท็กนี้เสมอขอบเอว ปั๊มตัวนี้เป็นคาวา เค ห้า ครับ ตัวใหญ่เลยนะฮะคาวาซากิ เค ห้า วี นะฮะ โอ้โห นี่มุมเงยเลยนะเนี่ยนะครับ รถใหญ่ก็จะเป็นปั๊มตัวใหญ่ฮะ ตัวสี่ร้อยนี่ก็ เค ห้า นะครับ นะขึ้นไปดู เครื่องยนต์กันนะไปดูห้องเครื่องกันนะโอ้ตัวแท็กนี่บึกบึนมากดูโอ้โห สันหนาๆดู กึบๆเลยนะฮะหนาๆคมๆเลยนะครับ และสูงนะตามสไตล์นี้สูงปุ๊บเลยนะนะแต่ปกติถ้าเป็นตัวสองร้อยนี่เราปีนขึ้นสบายเลยนะถ้าตัวสี่ร้อยนี่ต้องเป็นมุมเงยขนาดนี้เลยนะฮะ นะครับอ้าวคุณ user สี่ห้าหนึ่งห้านะเข้าร่วมแล้วขอบคุณครับ นะครับคุณหนุ่มไทยนะเข้าร่วมแล้วครับสวัสดีครับโอ้สวัสดีทุกท่านนะ Hotel Sierra Four ก็มานะฮะสวัสดีครับ Hotel Sierra Four ใดนะเมื่อสักครู่อ่านไม่ทันนะนะครับถ้าถ้ายังไงทักทายกันได้นะครับ Hotel Sierra Four นะฮะ นะครับเรา วี อาร์ เหมือนกันนะครับนะฮะเดี๋ยวมาทักทายกันนะครับพี่ Hotel Sierra Four เมื่อสักครู่เห็นแวบๆนะฮะเข้าร่วมแล้วนะครับ อ่านะครับเอาสวัสดีทุกท่านนะฮะ ตอนนี้เรากำลังจะปีนขึ้นไปบน เครื่องยนต์ของเจ้า สี่ร้อย ดี เค กันนะรถขุดขนาด สี่สิบ ตันของ XCMG นะ นะครับนี่นะฮะ นี่คือบรรยากาศห้องเครื่องนะนะครับ อ่าโอ้สวัสดีทุกท่านเลยนะฮะขอบคุณมากครับโอ้ขอบคุณทุกท่านที่กดถูกใจนะฮะ กดถูกใจกดไลค์กดติดตามนะฮะอ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเครื่องยนต์ของเจ้า สี่ร้อย ดี เค นี้เป็นเครื่องอะไรนะ นะเปิดฝาก่อนอ่าฮั่น อืม มาแล้ว นะครับโอ้โหเครื่องยนต์เป็นคัมมินครับนะเครื่องคัมมิน เครื่องคัมมินตัวนี้เป็นตระกูล คิว เอส แอล นะ คิว เอส แอล คิว เอส แอล แปดจุดเก้า นะครับ ให้กำลังที่ เท่าไหร่เนี่ย สองร้อยยี่สิบสอง กิโลวัตต์นะฮะ ที่รอบเครื่อง สองพันหนึ่งร้อย รอบต่อนาทีครับ นะถ้าอยากรู้เป็นแรงม้าก็คูณ หนึ่งจุดสามสี่หนึ่ง เข้าไปนะครับก็ตกเกือบเกือบสามร้อยแรงนะฮะ โอ้เกือบเกือบสามร้อยแรงเลยนะครับกับเจ้าตัวนี้นะฮะ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ ครับใหญ่มากนะ เดี๋ยวไปดูบุ้งกี่เขานะบุ้งกี่นี่ต้องมีสองคิวครึ่งแน่นอนนะไซส์นี้ นะครับ เนี่ยบุ้งกี่เขานะโอ้โหนะฮะห้าฟันนะฮะ นี่ฟันหินเลยนะเนี่ยฮะแหลมเปียบนะฮะ นะครับอันนี้ก็เป็น พวกงานเหมืองงาน mining นะฮะงานหินนะฮะสังเกตที่ track นะฮะนะฮะนี่ track งานหินนะฮะบุ้งกี่ หินนะฮะฟันงานหินโดยตรงเลยฮะ boom arm นี่ไม่ต้องพูดถึงนะฮะบาลักคัก นะครับ